สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายพากินไอ้ตำส้มแครอทเด้อจ้ะเด้อ ตำส้มแครอทยายตำแล้วโอ้ยังบ่เทจากอันนี้อยู่นี่อะ เอาขึ้นมาหลายซ้อนเทบัดที่นี่ ตำส้มแครอทใส่ลั่นตุจ้า อืมตำส้มแครอทใส่ลั่นตุจ้า แล้วมีไอ้ไอ้น้ำจีนลวก น้ำจีนลวก อืมจ้า เออจ้าแล้วก็มี มีแคบหมูจ้ามีแคบหมูแคบหมูกินข้าถุงจ้าคันเอาออกมันสิบ่กรอบเนาะแคบหมูจ้า ตำส้ม ไอ้ข้าวปุ้น ผักนิดๆหน่อยๆ ตำแครอทลั่นตูผสมกันจ้าน้ำใส่ไอ้ตำส้มใส่น้ำปูจ้าแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็มีไอ้แคบหมูนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีไอ้ไอ้เนื้อแดดเดียวจ้าเนื้อแดดเดียวจานบักใหญ่ ว่าดะกินผู้เดียวจ้ากินผู้เดียวกินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า <laughs> กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า จ้าเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวติดมันได้จ้ะอุ้ย ผักข่อยก็ล้นก็เหีย เนื้อแดดเดียวจ้า เนื้อบ่หมูเนื้อเนื้อจะหีดเนื้อจะหีด อืม มาจ้ามากินนำกันจ้า กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าได้อจ้าจ้ามื้อนี้จ้ากินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า หิวหิวเฮาก็แซ่บคือเก่านะจ๊ะเนาะอืม แกะแกะแคบหมูกัน หลังจากแห้งมาสองมื้ออันอันบ่กินหยังเด้ยาย บ่กินหยังกินได้นิดๆหน่อยๆ <laughs> เพื่อแคบหมูเฮา แคบหมูจ้าแคบหมูจ้า มาจ้ามากินนำกันมากินนำกัน มือล้างดีแล้ว สวนเลยบัดนี้ อืม อืม บักฮุงมันแพงเขาต้องกินแครอทกับไอ้ลั่นตุอันตำใส่กันมันก็แซ่บคือเก่าจ้าคืออัน คือหยังก็คือไอ้บักฮุงบ้านเฮาหั่นล่ะ อืม นัวคักนัวคัก ตำใส่น้ำปูจ้า มาจ้ามากินนำกัน อืม สดน้ำ ก็ใส่น้ำปูไหมจ้ะ สดน้ำปูก็แซ่บคือเก่า อืม ไปอัน ซื้อไอ้ไอ้ไอ้หยังก่อไอ้ไอ้ข้าวปุ้นร้านเอเชียบ่มีจ้ะแต่มาแวะไอ้ พ่อคนไทยไอ้น้ำกัน เพิ่นเลยให้มาห่อหนึ่งโอ้ย ขาดตลาดถ้าของสุดแพงขนาดของแพงยังขาดตลาดไหมไอ้ไอ้ ข้าวปุ้นไหม อืม เนื้อแดดเดียวฮะ ผักก็มีแค่นี้ล่ะ มีสลัดกรอบ มีพริกหยวก แคบหมู อืม หลังจากกินยังก่อน กินไอ เอ่อ นี่เอิ้นหยังล่ะไอ้ summer ไอ้วัน summer ของไอ้ฟินแลนด์ไหมจ้ะ แห้งอยู่สองมื้อ เต็มที่ม่วนโยนหลุมกันกินกันทั้งนอกจ้ะ เอ่อกะม่วนกัน มือมือว่านกินบ่ได้มื้อก่อนกินบ่ได้มื้อวานกินบ่ได้มื้อนี้กินได้กินได้ก็คือนี่แหละตำส้มกับไอ้ลวกข้าวปุ้นแคบหมูเนื้อแดดเดียวพุ่นน่ะ จานบางใหญ่เนื้อแดดเดียวจ้ะบ่เป็นหมูได้เนื้อเนื้อจะเฮ็ดนุย้าย นัวนัว อืมเนื้อแดดเดียว มาจ้ามากินน้ำกัน กินน้ำกันน้ำกินน้ำกัน ตำส้มแค่เราตำเองจ้า ตำเอง อืม ผักกับห่อ เหลือแก้แห้งเฮา ดื่มอยู่มือหนึ่ง หยุดอยู่สองมือสามมือนี่ เนี่ยฟื้นได้แล้วจ้ะนี่ ฟื้นได้แล้ว อืม เนื้อแดดเดียว น้ำไอ้ ตำส้มโอ้ตำแครอท ลั่นตุ ใช้น้ำปูจ้ะมันเลยนัว มาจ้ามากินน้ำกัน อากาศร้อนแล้วจ้ะฟินแลนด์อากาศร้อนแล้ว อืม แห้งอยู่สองมื้อ มื้อนี้ฟื้นได้แล้วกินตำส้มแก้แห้ง <laughs> เนื้อแต่เดี๋ยวนัวนัวยายเอียบนัวนัว มาจ้าไม่กินน้ำกัน อืม แคบหมู มีแคบหมูมี ไอ้ตำส้ม เนื้อแดดเดียว ลวกข้าวปุ้น มาจ้ามาแสบน้ำกัน อืม ผักห้องไม่เหี่ย มีกระหล่ำกรอบ มีพริกหวาน อืม กินได้ส่ำนั้นก็กินกินได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นแหละเนาะ เดี๋ยวใส่กระเทียมหน่อยๆคันใส่กระเทียมหลายมันสิจืดเนาะตำส้มเขาเนาะ ยายก็ใส่หน่อยๆเพราะว่า เห็นยายกินเอาหมดยายก็กินตอนแลง อืม อืม เนื้อแดดเดียวเขาจานบางไง ทอดเหม็นเท่าเดียวเหม็นบ้านเท่าเดียว ตาไปธุระในเมืองจ้า ตาไปซื้ออะไร อืม อืมตอนของเรา ได้มักสมๆเปรี้ยวๆหวานๆ อืม อืม แซ่บครับ อืม เนื้อแดดเดียวยายเอือบนัวนัว อืมแล้วเต็มจานมาไง เนื้อแดดเดียว อืม <laughs> อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าอัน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 ยายเปิดเอ่อไอ้มีต้องยายมีเอ่อ YouTube แล้วก็ไอ้ช่องยายเพ็ญเอ่อ ฟินแลนด์เพจ ยายก็เฮ็ดไปละเพราะยายว่างซะเหลือเกินว่างว่างว่างว่ามันว่างธรรมดา <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะอืม น้ำเนื้อนัวเลย อืม หลานมาแล้ว ซื้ออะไรมาแล้ว องก่อนน่ารักอะ
No tietenkin ja
ย่อย่อเอาก็ไอ้ลวกกะวาน
En tiedä.
ออนออนออนหูบ่ เอาหัวลวกกะ
Onko, onko ruokaa?
ตาฝรั่งได้กินดีดี อบเนื้อเสร็จแล้วกินได้อยู่จ้ะแล้วก็อบมันให้เรา โอเคจ้าพอกันคลิปหน้าจ้ากินแล้วก็กินกับตาฝรั่งเพิ่นบ่อยากออกกล้องแล้วจ้าหวัดดีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้า
Ja kuuma on. Tosi kuuma.
แล้วก็ไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ